สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้ที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับ วันนี้ผมมาชมไม้แปลกไม้สะสมร้านพี่กุ้งกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม้มาใหม่นะครับสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวพาชมคร่าวๆก่อนนะครับ ไม้ด่างไม้ประดับไม้มงคลนะครับ มีเยอะมากๆเลย โอ้วันนี้โฮย่ามา จัดเต็มมากครับโฮย่า มาพบกับเจ้าของร้านครับพี่กุ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่กุ้งขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
เบอร์โทรติดต่อ 0961961594 ครับ
เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ
เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยครับ
หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนได้เลยนะครับ ที่ต้นคลิปแล้วก็ท้ายคลิปนะครับ มาชมกันเลยพี่ค่าส่งครับ
ค่าส่งอย่างไซส์เล็กๆแล้วก็หนึ่งกระถางเนี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราอยู่ที่80 บาทเนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้ามันมีหลายๆกระถาง 3-4 กระถางขึ้นไปก็เหมารวมไปอาจจะประมาณ150 ต่อหนึ่งกล่องกล่องหนึ่งก็ใส่ได้ประมาณถ้าต้นเล็กๆหน่อยก็จะประมาณ4
ครับ ครับผม
ต้น5 ต้น
ครับ
แต่ถ้าต้นใหญ่หน่อยก็ประมาณ2 ต้น3 ต้นแล้วแต่
ครับต้องซื้อหลายต้นจะคุ้มนะครับ
ซื้อหลายๆต้นมันจะคุ้มกว่านะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มตรงนี้เลยเนาะ
ตัวนี้อะไรวะพี่สวยมากี่เลย
น เป็นโบตัน ช่วงนี้มันเป็นหน้าของเขาที่ออกดอกเยอะเลย
ตัวนี้แดดแรงได้ไหมครับ
ลำไรดีกว่าครับอาจจะมีแสงบ้างแต่ว่าอย่าแรงครับอันนี้กระถางละ100ครับอันนี้เริ่มมีดอก
แดดลำไรนะครับ
บางคนก็เอาไปใส่แขวน เนี่ยมันก็ใส่หูแขวนได้เลย อันนี้ที่เราเอามานี่เป็นสีชมพูเนี่ยสีขาวก็มีประมาณนี้
สีขาวมีหนึ่งต้นนะครับ
ครับ
นอกนั้นสีชมพูหมดนะพี่
สีชมพูเนาะใช่ประมาณนั้นนะครับอันนี้สีขาว
ตัวนี้สีขาวหนึ่งต้นนะครับ กระถางละเท่าไหร่ครับ
มีมา 100 บาทครับอันนี้มีมา6กระถาง
100 บาท มีแค่นี้ใช่ไหมพี่ไม่มีจำนวน
ใช่มีแค่นี้ครับ
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
ใช่ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่นำเสนอเป็นนกน้อย
ลูกน้อยนำโชคใบด่าง
นกน้อยนำโชคตัวด่างครับตัวนี้ตัวด่างปกติเราจะเห็นเป็นตัวตัวเนาะตัวนี้เป็นคู่ เนี่ยสังเกต ตรงดอกครับจะเป็นคู่เป็นนกคู่ ราคาอยู่ที่150
ครับ150 บาทนะครับ
ครับ ข้างหน้าจะเป็นมหาเฮงใช่ไหม นี่มหาเฮง อันนี้เราแบ่งปันกัน80 บาท มีมา3กระถางนะครับ ถ้าเลี้ยงให้มันเป็นพุ่มไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆมันก็จะสวย ที่บ้านมีกระถางใหญ่สวยมากแต่ว่าเราไม่ได้เอามาเนอะ ข้างหลังจะเป็น เดหลีด่าง ตัวนี้ เราไม่ได้เอามานานแล้วเดลูกรเริ่มใหญ่แล้วเราก็ขายอยู่200นะครับเอาไปแยกได้เลยมี2ต้น แยกก็สวยเพราะว่าต้นมันเริ่มใหญ่แล้ว และด่างนี้คือมันด่างทั้งใบ ด่างใบในหนึ่งใบเนี่ยมันด่างหมดเลย อันนี้เราก็ถางละ200
ครับ
ข้างหลังจะเป็น
อันนี้มาใหม่นะครับ
อันนี้นำเสนอมาใหม่เข็มขาว
เข็มขาว
ทำไมดอกน่ารักจังเลยพี่เขาจะบานไหมครับ
ยังไม่บานค่ะยังไม่บาน
ถ้าบานเขาจะใหญ่กว่า
อ๋อ
มันเข็มขาวมันมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ
นี้
เข็มขาวแบบบ้าน
ใช่ใช่
สมัยก่อนใช่ไหมครับอ๋อเข็มขาวสมัยก่อนนะครับที่
ใช่ แต่ตัวนี้มันแบบ
แต่ละใบ
แต่ว่าใบด่าง
ด่างใบก็จะสวยอยู่
นี่ โอ้เป็นครั้งแรกที่เคยเห็นนะครับสวยมาก
ใช่ลาย abstract เลยนะเนี่ย
เนี่ยดอกเขาประมาณนี้ เขาเริ่มบานแล้ว
อันนี้ยังตูมค่ะ
เราขายกระถางที่เท่าไหร่นะแม่
200
200
200 บาทนะครับโอ้โหพี่
ครับ กระถาง 11 นิ้วแล้วสูง
ไซส์ใหญ่มาก
ประมาณ80แล้ว
คุ้มมากครับ 200
เพราะว่าลูกค้าเสียค่าส่งเองเลยเราเลยคิดราคาย่อมเยา
200 บาทนะครับแล้วต้นสวยๆแบบนี้นะครับ
คือมันได้ด่างด้วย
ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ข้างหลัง มีมา2กระถางเนอะแต่ที่บ้านมีจำนวนอยู่
อ๋อมีจำนวน
ส่วนใหญ่เราจะเอาแต่เข็มไอ้นี่มาเนาะ
ครับ
เข็มชมพู
แล้วก็ตัวนี้
อันนี้เข็มปัตตาเวีย
เข็มปัตตาเวียดอกสวยมากนะครับ
อันนี้ไม้เป็นกอแล้ว
ต้นสูงประมาณเมตร
โคนใหญ่มาก
ร่วมเมตรนะครับประมาณเมตรหนึ่ง
ส่งได้ไหมพี่ทำไมสูงจังเลย
โอ้โห มันเอาเรื่องนะหนักหนัก
ถ้าอย่างเงี้ยคือต้องส่งแยกเป็นต้นเดียวเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ต้นเล็ก
หนักหนักหนัก
ครับปัตตเวีย
อ๋อตัวนี้จะส่งรวมกับต้นอื่นไม่ได้เนาะพี่อ๋อ
ครับนอกจากเป็นต้นเล็กๆได้อยู่ครับแต่ตัวต้นนี้
ครับ
เอา
เป็นไม้พุ่มนะ
180แล้วกันเพราะมันหนักสงสารนะคะส่ง
เท่าไหร่นะแม่
180
180
180 บาทนะครับไซส์ใหญ่มาก มาต่อที่สาวสันทรายก่อนไหมครับ
อ้าวได้ตัวนี้เป็นสาวสันทรายด่างเนาะ ตัวนี้มีมา2กระถางเนาะเนี่ยก็เริ่มมีดอกแล้ว
ที่บ้านมีจำนวน100
ที่บ้านมีอีกนะครับ
ราคาอยู่ที่150กระถางละ150
150 บาทสวยมากครับกระถางไซส์8
ครับ
นิ้วนะครับ นี่ครับกระถางไซส์นี้
เอามาเปรียบเทียบกันอันนี้มันคือ
อันนั้นไม่ด่าง
ไม่ด่างแต่ดอกเขาเหมือนกัน
อ๋อแต่ว่าไม่ด่างนี่ใบเขาจะเล็กกว่าใช่ไหมครับ
ดอกเขาจะประมาณนี้ ใช่ใช่ ตัวนั้นเขาใบเขาใหญ่
แต่ว่าดอกเขาสวยมาก
ดอกเขาเหมือนกันดอกเขาจะออกแบบนี้เลย
คัตเติ้ลบัต
เนี่ยดอก
เหมือนดอกคัตเติ้ลบัด
พอเขาเริ่มบานจะเป็นอย่างนี้พอเริ่มบานก็จะเป็นแบบนี้
พอบานแล้วก็ไม่เหมือนนะครับ
ใช่
สวยจังเลยครับ
ราคาเดียวกันนะครับอันนี้เรา150
150 บาทเหมือนกันนะครับด่างกับไม่ด่างนะครับ มาต่อที่เอื้องหมายนาก่อนก็ได้ครับ
ไหมนาครับ
เอื้องไม้นาด่างชมพูนะครับ
ตัวนี้ยังแพงอยู่เนาะ
200
ใช่
ตัวนี้ราคาอยู่ที่200ก็คือเราเคยเห็นแต่สีขาวเนาะด่างขาวตัวนี้มันด่างชมพูและก้านเขาจะออกประมาณนี้ก้านเขาจะออกประมาณข้างหลังหลังใบเขาจะประมาณนี้สีชมพูเลย ตัวนี้ราคาอยู่ที่200เป็นกอแล้วนะ
ตัวนี้สีขึ้นอยู่กับแสงด้วยนะครับบางทีแสงที่เหมาะสมนะครับ
ใช่
ก็คือแดดลำไรเขาจะให้สีชมพูสวยนะครับ ถ้าแดดแรงเกินไปมันก็จะออกไปทางขาวนะครับอันนี้ก็ลูกค้าก็สามารถปรับได้นะครับตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
อันนี้ข้าวตอกพะลวก
ข้าวตอกพะร่วงครับ
เหมือนมานุก้าเมืองไทย
ข้าวตอกพระร่วงนะครับสวยจังเลยครับ
ดอก ตูมเต็มเลย
ทำไมดอกน่ารักจังเลย
กลางวันสวยมากเขาชอบไม้แดดนะ
ชอบแดด อันนี้เรากระถางเท่าไหร่ดีเลย
150
150
150ไซส์ใหญ่เลยนะครับ
ครับ
ใช่ไซส์ใหญ่มาแบ่ง
ก็เป็นตัวนู้นเนาะ
อันนี้เป็น signature ของที่ร้าน
ตัวนี้ตัวต้นใหญ่
เทศกาลตรุษจีนเราให้ราคาพิเศษ380
โอจัดโปรตรุษจีน
380 ราคา 380
380 บาทคุ้มมากครับ
ครับอย่างเล็กก็มีเผื่อว่าลูกค้าอยากได้ไซส์เล็ก
อันนี้ 100
ราคากระถางนี้ราคา100 บาทมีครับ
100บาทนะครับ
มีมา2กระถาง ไซส์ใหญ่380ไซส์เล็ก 100 ครับด่างแคะ
เกล็ดกระโห้ด่างแคะนะครับ
ตัวนี้เป็นแอนโทเรียมหน้าวัวหัวใจ
ใช่ต้อนรับวาเลนไทน์ ต้อนรับวาเลนไทน์เท่าไหร่
เอา35พอแบ่งกัน
350 บาทนะครับ
ครับกอใหญ่แล้วเนาะเราเปลี่ยนกระถางกันมันก็จะได้พุ่มใหญ่กว่านี้อ่ะ
แล้วก็มาที่บอนเตล่าอันโบไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
อาโบ
อัลโบ
ตัวนี้อาโบ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
อัลโบ
อาโบเท่าไหร่ดีแม่
เอา250
ไม้เป็นกอแล้วครับ
200ราคาดีมากนะครับ
250
คือเขาเป็นกอใหญ่แล้วผมไม่ได้ยกยอดเขา
แล้วคือด่างด้วยนะครับ
ยอดใหม่ก็คือด่างแล้วอาโบ
250 บาท
ออกมาใหม่ก้านลาย
ก้านอยู่ที่ก้านก้านก็ด่าง
เนี่ย
250 บาทนะครับไซส์ใหญ่มาก
เอาแบ่งปันกันราคาแบ่งปันกัน
ไม่ยาอินเดียก่อนก็ได้ครับพี่
ครับ อันนี้มี ราคาละ80 บาทมันมีทั้งด่างขาวด่างชมพูด่างชมพูพี่ขายไปแล้วแต่ที่บ้านก็ยังมีจำนวนอยู่
ด่างชมพูก็มีนะครับถ้าใครสนใจด่างชมพูนะครับก็
ครับ อันนี้เราเหลือที่ด่างขาว2 ต้น
ทักมาดูได้นะครับ
ครับ หรือว่าขอดูอย่างด่างชมพูก็ได้ ราคาอยู่ที่80 บาท
80 บาทราคาเดียวกันนะครับ
ตัวนี้เป็น
ทองอำพัน
ทองอำพัน เนี่ย
มีหน่อหมดเลยนะคะทั้งสองกระถางเลย
เขาจะสวยอยู่เนาะเนี่ยหน่อข้างมีแล้ว
180
180
180อุ้ยทำไมราคาลงเยอะจังเมื่อก่อนนี่ 300-400ขึ้นเนาะพี่
ใช่เมื่อก่อนจะแพงอยู่ครับ
เมื่อก่อนแพงมากครับ
ยิ่งเลี้ยงไปยิ่งใหญ่ยิ่งสวยตัวนี้
ครับ
ครับทองอำพัน
ชื่อดีด้วยนะครับแล้วก็สี สวยมากๆเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มาที่ครับ
ตัวนี้มันเป็นเฟิร์นปีกบังคับเนอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยสังเกตที่ความเงาของเขาเรียกเป็นปีกบังคับ มีมา2กระถาง
เอาไป28ก็พอ
2 ลง28ครับกระถางละ280
280 บาทนะครับตัวนี้ยังเป็นไม้ที่
ยังหายากอยู่หายากอยู่
หายากอยู่ หายากนะครับ แล้วก็มาที่สนครับ
มันเป็นสนจำชื่อไม่ได้อ่ะ
ตัวนี้
มันจะกลางเว็บออก
ปกติเราจะเรียกเป็นสนเจแปนิสเนาะตัวนี้สน blue Japanese
เป็นสนดูจะเป็นนี้
ครับตัวนี้เป็น
อันนี้ 200
blue Japanese ตัวนี้ ครับ silver เลยเป็นเสนออก blue blue ตัวนี้กระถางละ200อันนี้เป็นสนแซมทอง
อันนั้น150
150
สวยมากครับ
แต่ยอดเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยตัวเขาเรียกสนแซมทองตัวนี้150ตัวนี้200ข้างหลังเป็นเล็บคุด
เล็บพุทธลายกุหลาบ
ใบกุหลาบแต่ตัวนั้นจะเป็นด่าง
อันนี้ตัวด่างตัวไม่ด่าง
ครับ ตัวด่างเท่าไหร่นะครับแม่
ราคาเท่ากัน150ทั้งคู่
150
150ใส่กระถาง12นิ้ว
ครับ ใช่ประมาณนั้นนะครับ
โอ้โหแล้ว
ราคา150
กระถางใหญ่มากครับ
ข้างหลังจะเป็นพวกตระกูลโฮย่าแล้ว
โอ้ย่านะครับเยอะมากๆเลย
ครับ วันนี้เราเอาโฮย่ามาเยอะ
อันนี้กระถางละ150ชื่อภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกอ่ะน้องเจม
ผมก็ตกอังกฤษนะครับ
อ่านสิ
อย่าให้ผมอ่านนะผมอ่านไม่ออก
นี่แม่ป้าหยิบป้ายมาหยิบป้ายมาเนี่ยตรงนั้นมือแม่เนี่ยอันนั้นอยู่มุมนู้นโอ้โหข้างนิ้วโป้งอะครับ
นี่อยู่ตรงนี้ครับ
อ่านที่สี่
โอ้ย่า
อันนี้อินวาซา
ซาต้าใช่ครับอินวาซาต้า
ต้าครับอินวาซาต้า
กระถางละ150
ลายเขาสวยอยู่นะครับบางอันเขาจะเป็นลายแบบนี่เลยเนี่ย
สวยจังเลยครับราคาเท่าไหร่นะครับ
อินวาซาต้า
150
150 บาทนะครับ ราคาเดียวกันไหมครับพี่
ไม่
กระถางเดียวกัน
อั
ทรงชื่อเดียวกัน
นนี้จะชื่อเดียวกัน
อ๋อนี่ชื่อเดียวกัน 150 บาทนะครับสูงประมาณนี้นะ
ชื่อเดียวกันราคา 150
แค่ 120อันนี้ที่ทำเอง
ครับ ตัวนี้ 120 บาทนะครับ
แต่คันใหญ่มาก เห็นไหม
เป็นพันใหญ่ดอกใหญ่นะวัวหัวใจมันไปใกล้วาเลนไทน์แล้วเราเอามา ตัวนี้เท่าไหร่นะแม่
แล้วก็
อันนี้ก็120
120พวกนี้ราคา 120
ตัวนี้ตัวใบเล็กนะครับใช่ไหมครับใบเล็ก
ใบเล็กสีทองอันนี้ใบเล็กสีเงิน
ใบเล็กสีทองแล้วก็ไม้
หัวใจทองหัวใจเงิน
ตัวนี้หัวใจเงินนะครับ
อันนี้หัวใจใหญ่
และอันนี้
อันนี้หัวใจใหญ่เนาะ
หัวใจใหญ่หัวใจทอง
ราคาเดียวกันไหมครับพี่เงินทอง
เนี่ยกลุ่มแยกราคาเดียวกัน120
120 บาทนะครับ
อันนั้นให้กลุ่มเดียวกัน120
ใหญ่แล้วก็ทองแล้วก็เงินนะครับ
แต่ตัวนี้มันมาโฮย่าอีกตัวหนึ่ง
อันนี้มันคือเดี๋ยวก่อนนะเขาเรียก ประกายแก้ว
ประกายแก้ว
ปากกายแก้ว
ดูดอกสังเกตดอกเขาดอกจะสวย
ดอกสวยมากครับ
ครับ
ประกายแก้ว250
ราคา250
สอง
เนี่ยเอาไปแยก
กระถางละ250เป็นประกายแก้วดอกก็สวย อีกตัวหนึ่งก็หายากอยู่
นี่นะครับ
อันนี้แค่150อันนี้ประกายแก้วเหมือนกันแต่ไม่ด่างไม่ดอก
ครับมีด่างกับไม่ด่างเนาะ
อุ้ยดอกเหมือนดอกคอหอมไหมครับ เหมือนได้กลิ่น
ครับ
แม่ค้าเป็นหวัด มันไม่ได้กินอาหารมันไม่ได้กินเลย
อันนี้ดอกสวยมากครับ
ดอกสวยครับดอกสวย
อันเนี้ยนี่ค่ะประกายแก้วเนี่ยมีตุ่มดอกละ ประกายแก้วไม่ด่างกับประกายแก้วด่าง
มีด่างกับไม่ด่างราคา150
150 บาทเท่ากันนะครับแล้วก็
ตัวนี้ก็เป็นตัวใบยาวอีกตัวหนึ่งเป็นโฮย่า
แต่อันนี้ 250ลูก
ครับ
อ๋อตัว
ประกายแก้วด่างจะแพง
อ๋อ250 บาทนะ
อันนี้
ครับ
ครับเอาใหม่
200
ตัวด่างตัวด่าง
250 บาท
ตัวไม่ด่าง150
แล้วตัวไม่ด่าง150 บาทนะครับ
ค่ะ
เรามาที่ตัวใบยาวครับ
อันนี้ทำป้ายหาย
ตัวนี้ก็เป็นโฮย่าอีกตัวเนาะ
เป็นโหยาสวย
แต่ว่าใบสวยมากนะครับ
สวยสวย
ใบคล้ายวานิลาเลย
มองไม่เห็นเลยครับ ต้องเอามาทางนี้
ใบคล้ายวานิลา
นี่นะครับเนี่ย
มันมืดนะวันนี้รู้สึกแสงมืด
อยู่ใต้ไฟ
ได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าอยู่ใกล้ไฟเขาจะมองกล้องจะไม่โฟกัสครับ ตัวนี้ราคา
อันนี้ 150
150 บาทเหมือนกันนะครับ มาต่อที่ด้านล่างกันครับที่ต้นนี้ก่อนครับ
นี่เป็นอันนี้เป็น
หนุมานไหมครับ
หนุมานครับหนุมานด่าง
หนุมานประสานกายด่างนะครับ
สารการด่างนี่เป็นกอแล้วเนาะ
สูงมากครับ
อันนี้150เพราะกอใหญ่แล้วเอาไปแยกหรือไม่ไปตัดปักใหม่ได้หรือไม่เปลี่ยนกระถางก็ได้เป็นกอ
ลงดินจะเป็นพุ่มสวย
ครับเป็นพุ่มแล้วตัวนี้ก็คือที่เราขาย150เพราะมันเป็นต้นใหญ่แล้วปกติที่เราขาย100เนี่ยต้นเล็กกว่านี้
ครับ
นี่อันนี้เป็นดอกแล้ว
อันนี้สวยจังเลยครับ
กันนิกาไงกันนิกา
ตัวนี้เป็นกนิกาด่าง
ตอนนี้กามีดอกแล้ว
ก้านจะสีส้มเอาไปชงชาได้เนี่ย
ชอบแดดครับ
ทำไมเหมือนดอกคล้ายๆดอกมะลิเนาะพี่ตอนนี้
ใช่มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยเนี่ยในดอกร่วงแล้ว
เคยแต่ได้ยินนะครับแต่ว่าไม่เคยเห็น
อันนี้เลี้ยงง่ายแล้วก็ทนแดดดีชอบแดด
ดอกขอร่วงนะครับ
อันนี้ก็ถางเท่าไหร่นี้ไหม
กันนิกา150แล้ว
150 ครับ
150สูงประมาณนี้นะครับ80 เซนนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นราตรีสวรรค์
ตัวนี้หอมนะครับ
อันนี้ดอกเขาเยอะมากเราเลยติดมา
ทำไมสวยจังเลยครับดอกสวยมาก
ดอกหอม ครับแล้วเขาหอมดอกเขาจะเป็นพวงๆอย่างนี้เลย เนี่ยช่อดอกเขา ราตรีสวรรค์ อันนี้ก็ถางละ150เหมือนกัน
ครับ150 บาทครับ
ตัวนี้จะเป็นกิมจ้อด่าง
กินจ้อนะคะ
ตัวนี้หายากอยู่ครับปกติเราจะเห็นกิมจ้อตัว
ที่กินทั้งเปลือกอ่ะ
ปกติเราเห็นกิมจ้อตัวเขียวเนาะอันนี้เราเป็นตัวด่างลูกด่าง ตัวนี้อยู่ราคาเท่าไหร่นะ
เอา500
500ก็ได้ครับเพราะปกติเราขายอยู่550หรือ600เดี๋ยวมาแบ่งปัน ข้างหลังก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หายากอยู่ ตัวนี้อะไรนะ
โพธิสัตว์
อ๋อครับเป็นพระโพธิสัตว์
โพธิสัตว์นะครับชื่อดีจังเลยครับ
ก็คือ
อันนี้เนื่องในวันตรุษจีนให้48ดีกว่าเลขสวยลดไปอีก20
548
บาท
ตอนนี้ลดเหลือ480 บาทนะครับ
ใช่
ค่ะ เป็นไม้มงคลกิมจอ
ชิมจอด่างนะครับ
อันนี้โพธิสัตว์
โพธิสัตว์เท่าไหร่ครับ
เป็นไม้ใหญ่นะคะ200ค่ะ
200 บาทนะครับเป็นไม้ยืนต้นใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ค่ะ
ใช่แต่สังเกตใบเขามีเสน่ห์นะใบเขาจะเป็นแบบนี้เลยเป็นแฉกเหมือนพวกดาว
ชื่อก็ดีค่ะต้นโพธิสัตว์
โพธิสัตว์
มาที่ตัวนี้ครับพี่สวยจังเลย
ตัวนี้เป็น
มันเป็นหมากคู่หมากเมีย
เหมือนเขาแกะเลย
ค่ะหมากคู่หมากเมีย
เราเคยเห็นวาสนาใบบิดเนาะอันนี้เป็นหมากผู้หมากเมียใบบิด
แต่เขาคล้ายๆเขาแกะนะครับ
ใช่ค่ะ
คล้ายๆชื่อเขาแกะไหมครับ มันจะมีชื่อเขาแกะ
แต่ว่า
ชื่อ
ด้วย
เขาแกะนั่นคือวาสนาแต่อันนี้มันเป็นหมากคู่หมาก
เฉพาะ หมากผู้กับเมีย
ครับ
ยังไม่มีชื่อเลยค่ะ เป็นไม้ที่ปลายมา
แต่สวยมากครับ
เป็นก้อน
เท่าไหร่ครับพี่
200ค่ะ
200 บาทนะครับ
มันจะเป็นเดี๋ยวพี่เรายกให้ดูมัน
แปลกมาก
อันนี้
จะเป็นกระจุกแบบนี้
มีมาแค่2กระถางเอง
มีก้อนกลมๆอย่างเงี้ย
ไม่มีจำนวนเพราะว่า
มีจำนวนแค่2กระถางนะครับ
อันนี้เราเพิ่งได้มาเป็นไม้แปลกตัว
แล้วก็มาต่อที่ตัวนี้ครับ
อันนี้คือพุดน้ำบุตรดอกใหญ่
อ๋อพุดน้ำบุตรนะครับ
จะใหญ่กว่าในท้องตลาดดอก
ช่วงดอกช่วงระยะการดอกของเขาเนี่ยการบานของดอกเขาจะไม่เหมือนกัน
อันนั้นดอกอ่อน
พอดอกอ่อนก็จะเป็นสีขาวเลยพอเริ่มบานเยอะๆหนักๆเขาจะเป็นสีนี้ เนี่ยแรกเขาจะเป็นอย่างนี้ก่อนพอแล้วเขาจะมาเป็นอย่างนี้แล้วเขาจะมาเป็นแบบนี้ในหนึ่งต้นจะเป็นแบบนี้
ครับ
อันนี้มีมาแบ่งปันอยู่สองกระถาง
มี ครับ
กระถางละเท่าไหร่
150
150 บาท
150 บาทนะครับไซส์ใหญ่มากๆเลย
ครับ มาตัวนี้ เป็นไม้หายาก อีกตัวหนึ่ง
เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวก่อน หมากเม่าด่าง
หมักเม่าด่าง อันนี้เวลาที่บ้านพอเราลงดินนะยอดอ่อนเขาจะเป็นสีชมพู
ใช่เขาชอบแดดนะคะ
ครับชอบแดดมากเนี่ยยอดใบอ่อนเขาจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้
ยิ่งแดดแล้วยิ่งแดง
สวยมากนะครับ
ถ้าแดดแล้วจะแดง
สีชมพูอย่างนี้เลยยิ่งโดนแดดยิ่งแดง อันนี้เราเอาแบ่งเท่าไหร่ดีฮะ
เอา22นะ
เอา200 220
220 บาทนะครับสวยมากๆเลยเลี้ยงแดด 100% นะครับ
ครับ พุ่มใหญ่ดีครับพุ่มใหญ่แล้ว
ตัวนี้ไม่มีลูกใช่ไหมครับพี่
ไม่มีค่ะ
เป็นไม้ใบไม้ประดับนะครับ
ที่ปลูกมายังไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นรูปเลยครับเป็นดอก
แต่เขาเรียกหมากเม่าด่าง
ใบครับใบ มันจะด่างอย่างเงี้ยใบยอดอ่อนนะมันจะเป็นสีชมพูอย่างเงี้ย
ครับ มาที่ตัวนี้ครับ
พวกนี้เป็นตระกูลโกศลเนาะ อันนี้เป็นเกลียวทองแคะทรงเขาจะแคะแบบนี้ แต่แนะนำให้เลี้ยงแดดถ้าเลี้ยงแดดเขาจะออกมาประมาณนี้เลย และอย่างเป็นไม้พุ่มเตี้ยไม่สูงมาก อันนี้ก็ แต่มันก็ไม่ได้สูงมากแต่ทรงใบมันจะยาวกว่าตัวแคะ ตัวแคะสองมีมาสองกระถางตัวนี้มันจะไม่แคะ แต่ราคาเดียวกัน150
150 บาทนะครับสวยมากๆเลยนะครับ
ครับ ข้างหลังจะเป็น
ไม่ใช่ค่ะเขาเรียกทองคำพัน
ตัวยาง
ยางอินเดียนะครับ
สีชมพูครับ ภูออกอมเหลืองๆหน่อยแต่ตัวนั้นเป็นกอแล้วสวยกว่า เป็นต้นใหญ่แล้วมันมีแฉกมีตัวนั้น
นาคราช
คือเป็นไม้ฟอกอากาศได้ เอาไปเปลี่ยนกระถางตั้งภายในตัวนั้น250
ครับ
แต่อันนี้ไม่
250บาทนะครับแล้วก็มาต่อที่ดอกพุทรานะพี่ตัวนี้
ครับ พุทธซ้อนด่าง
สวยมากๆนะครับ โอ้หนักเหมือนกันนะพี่
หนักอะครับกอใหญ่แล้ว
2 กิโลได้นะครับ
ได้ แม่อันนี้เท่าไหร่ครับ
เท่ากันกับโอสถ
ราคาเดียวกัน
ตอนนี้
ให้ราคาเดียวกัน150
150 บาทนะครับ
ครับ คุ้มเลยอะครับตัวนี้
คุ้มมากครับสวยมากๆเลยนะครับ
สวยแล้วเป็นกอแล้ว มีมาตัวนี้ ตัวนี้เป็นตระกูลหนวดหมึก
หนวดปลาหมึกค่ะ
อันนี้ชื่อ
คาโซเนีย
กาโซเนีย
หนวด
กาโซเนีย
ครับ
อันนี้มันฟอร์มมันสูงแล้ว อยู่ที่200 บาท
200 บาทนะครับ
ครับ สูงประมาณร่วมๆเมตรอ่ะ
สูงมากครับ
เพราะยิ่งสูงยิ่งสูงฟอร์มมันก็จะยิ่งสวย ตัวนี้เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่หายาก อะไรนะ
ไอติมต้นไอติมเป็นไม้ผล
อ๋อฝากไอติมที่ครับ
ฝักไอติม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นกิ่งตอนที่เราตอนมาอันนี้เรามาแบ่งปันกัน
การ180พอค่ะ
ราคา180 ไม้กอแล้วนะฮะไม้ใหญ่แล้ว
ไปก็สวยนะคะ
ไม่ทำไมราคาดีจังเลย 180 บาทนะครับ
กอใหญ่แล้ว และรากดีด้วยตัวนี้
ไม่ทำที่บ้านมีต้นสักไอติมเนี่ย
ฝักไอติม บางคนก็จะรู้จักว่าชื่อมันจะดี
ใช่ครับ
ตัวนี้
ลองดูใน YouTube ดูก็ได้นะครับว่าเป็นฝากยังไงครับ
ครับจะดูว่าเป็นฝักไอติมแล้วฝักมันจะสวย
มาที่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็น แปรงล้างขวดแคะ คือต้นเขาจะไม่สูงมากเมื่อก่อนเราเคยเห็นแปรงล้างขวดต้นใหญ่เนาะสูงเป็น 10 เมตรแต่ตัวนี้ไม่ถึง
ครับ
สูงจริงๆอยู่ที่ประมาณ3 เมตร แต่พุ่มเขาสวย ตัวนี้เขาจะให้ดอกเก่งแต่ที่ดอกที่เราเอามาเนี่ยมันดอกสีแดง
สวยมากครับ
สีแดง อันนี้แบ่งกันกระถางละ200ครับเป็นกิ่งตอน
200
ซื้อไปก็ไปเปลี่ยนกระถางได้เลย
ครับ200 บาทนะครับ
ครับ เราก็จะมีมาประมาณนี้
หมดแล้วเนาะพี่มีประมาณนี้นะครับ
จ้ะ
ถ้าใครสนใจนะครับ ไม้ประดับไม้มงคลไม้แปลกไม้สะสมนะครับ ก็สามารถติดต่อหาพี่กุ้งได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่กุ้งมากๆครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับสวัสดี